สวัสดีครับ วันนี้เราก็เจอกับอีซูซุเฮียบหงวนอุดรธานีนะครับสี่แยกบ้านจันทร์สำนักงานใหญ่ครับ กับตัวนี้เลยงานมินิมอเตอร์โชว์นะครับที่เซ็นทรัลนะครับ นี่ก็จะมี หลายค่ายหลายยี่ห้อมาให้เลือกชมนะครับแต่ของเรา หนึ่งในนี้ก็จะเป็นบูธอีซูซุนะครับ ก็จะเอานำรถมาโชว์3คันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น MU-X นะครับ Ultimate นะครับตัวนี้แล้วก็ X Series นะครับสีเทา Opaque หรือว่าเทาแลมโบนั่นเองนะครับโปรพิเศษนะครับรับรถ 39,000 นะครับ ไฮไลท์ภายในงานก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ เจ้า V-Cross นะครับ พร้อม สายแคมปิ้งนะครับ ติดตั้งเต็นท์นะครับ สามารถขึ้นนอนบนหลังรถได้เลยนะครับ ตัวนี้ ทีเด็ดภายในงานนะครับ นี่ก็ออกรถ ที่อีซูซุของเรานะครับ พร้อม แต่งให้หล่อๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ สายแคมปิ้งสายนักเดินทางนะครับ พบกับเราได้นะครับ วันนี้นะครับ วันที่ 25 นะครับ ถึง วันที่ 3 นะครับ ที่เซ็นทรัลอุดรธานีนะครับ